สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่VilasTVฮะอยู่กับผมบังสังกะสีผู้บรรยายฮะวันนี้เรามาลุยที่นครนายกฮะ เสียบีฮะเอาไปเอาไอสัตว์
ไป เอาเดี๋ยวไปตัดเอาจริง
มึง ตัดอะไร
ข้างหน้าหลังพี่
ไอ้เหี้ย ฮะ
จริงกล้องโกโปรอยู่ข้างหลังพี่ หรือว่าพี่อยากนั่งหน้าก็ได้เดี๋ยวผมนั่งหลังให้
ร้อนฮะจังหวะนี้ร้อนมากจังหวะนี้ร้อนมาก
นั่งหน้าก็ได้
นั่งไหนก็ได้
ก็โกอยู่หลังเหรอ
ใช่อยู่นี่พี่มานั่งนี่ไหมอ่ะ
ได้จะนั่งไหนสักทีตอนนี้ก็วุ่นวายมากฮะกับVilasTVอะไรVilasTV โอ้ยเข้ามาข้างในแล้วฮะ
ได้นะพี่
ครับผมบาวสวัสดีครับผม
ครับ
ลุย
เดี๋ยวดูกัน พูดอะไรหน่อยดิ
เราไป test ยางเลนโซ่กัน
ยี่ห้ออะไรนะ
เลนโซ่ อะไรนะรุ่นไหนนะ
ฮะ RTX ครับ
รุ่น RT-X กำลังเปิดตัวเราไป test กัน ตอนนี้เราอยู่ในรถ Ford Ranger ขับโดยป่าป๊อปนะฮะ
ผมบอกดูทวิตอยู่แป๊บนึง มีอะไรจะพูดไหมฮะ อะไร
เล่นรถแบบนี้ มึงก็ไหนบอก
เอาไปเลยฮะกูถ่ายวิดีโอไอ้บี ลงเลยฮะลงเลยฮะ มาดูจังหวะนี้ครับผมมาลงแล้วฮะไปแล้วฮะโอ้ยังไงฮะขวานิ่งขวานิ่งขวานิ่งไปขวานิ่งไปขวานิ่งไปฮะขวานิ่งไปวันนี้ก็ขับโดยป้าป้อฮะ ดีเจนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมไปแล้วฮะยัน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 
มึงกับยัน
ยันฮะยันโอ้โหโดนไปหลายหลุมครับป่าจังหวะนี้มายังไปต่อฮะพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงโอ้โหต้องขอบคุณเลนโซ่ฮะยังอะไรนะ RTX โอ้โห RT อะไรนะ
RTX ครับ
โอ้โห เหมือนมีเซ็กอยู่หลังรถนะตอนนี้จังหวะนี้โอ้โหมันมาก โอ้โห คิดถึงฮะพ่อแก้วแม่แก้วก็จังหวะนี้ละฮะไปแล้ว มือป่าป๊อปไม่ธรรมดาฮะไปติดตามกันได้ที่ พูดอันเดียวมันพูดคนเดียว
ยางดีมีคุณภาพ
ต้อง
เลนโซ่ไทย
นี่ แต่ของเก่ง
มันบ่อน้ำยางจริงแต่ไม่ยาง
มันก็ จะพามาหมกป่า
จริงๆถ้าเรามากันเองเราหาเส้นทางมันได้เลย ฟัง
เออ
ตอนนี้เราก็เอายาง มาลุยผ่านน้ำกันนะฮะ
เฮ้ยดูเขาขายอะไรอ่ะ
ก็ เขาถ่ายภาพ
อ๋อ จริงว่ากูดูเขาขายโดนัทกูจะกินสัก20เลย ขายอะไรอะพี่ ขายอะไรอ่ะ เอาไปดึงกู โอ้ มึงจะดึกๆกูคิดว่าโดนัทบอลแล้วนะบี
ถ้าดึกกูเจอกูเหยียบส่งเดียวนะทำยิงกว่ากู
เออ เขาชวนเราเที่ยวป่ะมึงถามไหม
จะได้ภาพสวยๆต้องเอาข้างนอก
ขายดีไหมพี่ โดนแน่ๆไอ้ทอยมึงโดนแน่ ไม่เกี่ยว ไอ้ทอย ทอยให้ชื่อทอยทำงานในโซ่
ไม่พูดอะไรเลย
ที่อยู่กรุงเทพแล้วน้ำท่วมขนาดนี้
เฮ้ย แล้วทำไมเรามาแซงเขาได้ไงวะ ไปไหนกันหมดวะ
ครั้งแรกของเลนโซที่จะพาคุณไปเปิดประสบการณ์ใหม่กับยางสายลุยยางเลนโซ RT-X ฉีกทุกกฎลุยทุกเส้นทาง